www.spokedark.tv ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ EVEANDBOY วู้ฮู้ สนุกสนานร่าเริงมากค่ะ วันนี้นะคะเรามาเปิดห้างกันค่ะ เรามาเปิด EVEANDBOY กันนะคะ เพื่อมาช้อปปิ้งเครื่องสำอางเปรี้ยวๆนะคะ เอากลับไปแต่งลุคกัน จะบอกเลยนะคะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยมาเดิน EVEANDBOY เนี่ยนะคะ ที่นี่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเหมือนร้านเครื่องสำอางที่มีแบรนด์เครื่องสำอางมากมายมารวมตัวกันอยู่นะคะ ทั้ง affordable drugstore แล้วก็ high end นั่นเองนะคะ รวมถึงยังมีแบรนด์สุด exclusive ที่ไม่มีที่ไหนนอกจากที่ EVEANDBOY เท่านั้นนะคะ ตั้งหลายแบรนด์รวมถึงแบรนด์คนไทยดีๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาช้อปปิ้งกันนะคะอ้อนอกเหนือจากนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองด้วยเป็นแบบ House Brand EVEANDBOY Makeup นะคะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้เดี๋ยวขอไปเดินช้อปปิ้งก่อนนะ บาย เสร็จแล้วกับการช้อปปิ้งของเรานะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้เข้าของมามากมาย เอากลับไปทำลุคฝวยๆที่ออฟฟิศของเรากันนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ของ EVEANDBOY อยู่เยอะเหมือนกัน เพราะว่าอยากลอง เย่ก็มีครบสำหรับทุกส่วนของหน้าแล้ว จ่ายตังโลดไป สวัสดีค่ะ รบกวนด้วยนะคะ ไม่อยากรู้เลยอะว่าเสียเงินไปเท่าไหร่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปกัน let's go back to the office เย่ โอเค หลังจากที่ถือถุงกลับมานะคะจาก EVEANDBOY นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีของอีกเยอะแยะมากมายที่เราแบบแอบซื้อเอง นอกเหนือจากที่โชว์ให้คุณผู้ชมได้ชมอีกมาก คือพอไปตอนร้านมันแบบโล่งไม่มีใครไม่มีคน ชอบมากเหมือนสวรรค์ วันนี้นะคะอย่างแรกที่จะใช้ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้น้ำแร่ฉีดหน้าสักนิดนึง เพราะอันนี้ทาง EVEANDBOY เขาอยากให้ใช้เขาโฆษณามากว่ามันช่างดีมันช่างแบบสดชื่น happy คือเอาจริงๆส่วนตัวเราเองเนี่ย เราไม่ได้เห็นความแตกต่างของน้ำฉีดหน้ามากขนาดนั้น เราชอบ setting spray ที่มันบอกเลยว่ามันเป็น setting spray ชัดๆ ว่าช่วยให้เมคอัพติดทนนานมากยิ่งขึ้น อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น mineral spray นะคะที่มีสารสกัดของมะเขือเทศ แล้วก็ความดีก็คือมันไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ก็เป็นเหมือนแบบงานธรรมชาติอะไรต่างๆ เขาบอกว่าเอาไว้ใช้ก่อนแต่งหน้าก่อนลง moisturizer ก็ได้ หรือว่า หลังจากลงเมคอัพไปแล้วเพื่อให้หน้ามันดูไม่เป็นมนุษย์หน้าแป้งอะไรทำนองนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นจริงด้วย สิ่งที่เราจะใช้ถัดมานะคะ ก็เป็น primer เพราะว่าตามขั้นตอนปกติไม่ว่าจะเป็นใช้เมคอัพถูกหรือแพงอะไรก็ตามนะคะ เราก็จะลง primer ก่อน วันนี้ไม่อยากลง moisturizer อะไรมากแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ ร้อนอะนี่คือ Golden Rose Makeup Primer เป็นรุ่น Mattify and Pore Minimizing นะคะ เขาจะมี 2 อันเป็นเหมือน glow กับอันที่เป็น matte อันนี้เราก็ตามปกติอยู่แล้วนะคะ เป็นผู้หญิงหน้ามันเราก็จะเลือกใช้คุณพี่ที่เขาเน้นความควบคุมความมัน ตอนแรกเลือกอยู่ระหว่างจะใช้ BB ครีมกับ รองพื้น คุณคิดว่าเรารู้สึกว่าพี่คนนี้ค่ะ มันปรับ อันนี้คืออะไร Golden Rose BB Cream Beauty Balm มันมีหลายสีมากข้อดีของคุณคนนี้คือเขามีถึง 6 เบอร์ด้วยกัน คือจะไม่ใช่แค่ Beauty Balm ที่มีเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นางมีไปถึง Dark เลย กล้าใช้คำว่า Dark ด้วยชอบดีใจ happy มาก เนี่ยเธอมันเป็นสีแบบโอเคอะมันไม่ใช่สีแบบขาวๆที่เราเห็นแล้วเราน้อยอะขอใช้ก่อนหนึ่งชั้นเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันเหมือนมีเลยจากอันนี้ไปก็จะเป็น Medium Plus แล้วก็เป็น Dark สาวผิวสองสีก็รอดตัวมี BB ครีมที่ใช้ได้แล้ว แล้วก็มันไม่ใช่รองพื้นที่จะแบบปกปิดไปเลย full coverage แต่มันปรับให้ทุกอย่างดูเสมอกันมากขึ้น เดี๋ยวเราจะได้ใช้รองพื้นน้อยๆหน่อย ถ้าเกิดวันสบายๆที่ไม่อยากลงรองพื้นอันนี้จริงๆตัวเดียวเราว่ามันก็สบายหน้าดีนะ ไม่ได้รู้สึกแบบหนักเป็น BB ครีมที่หนักๆนะคะ รองพื้นที่หยิบมานะคะ มีความสนใจคุณคนนี้ เพราะจริงๆ ไม่ค่อยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Barry M มากนะ มันเหมือนเป็นแบบรุ่นค่อนข้างแบบวัยรุ่นมือใหม่หัดแต่งหน่อยสำหรับเวลาไปเจอที่ใน drug store ที่อังกฤษ Barry M ก็เป็นแบรนด์อังกฤษนะคะ ก็มีเคาน์เตอร์อยู่ที่เดียวใน EVEANDBOY เท่านั้นนะคะ ยังเป็นหนึ่งแบรนด์อังกฤษที่ยังไม่มาในร้าน drug store สัญชาติอังกฤษอื่นๆ ว่าง่ายๆมันมีหลายสีเหมือนกันนะคะ เราน่าจะเป็นมนุษย์ที่อยู่ในความเป็นสีนูดนะ จริงๆ ตอนแรกแบบเล็งระหว่างนูดกับเบจแต่เรารู้สึกว่าเบจเนี่ยมันมีความเทาเยอะไปหน่อย นูดน่าจะได้กว่า เราขออนุญาตใช้ฟองน้ำที่เราถนัดนะคะ นั่นก็คือ Beauty Blender ของเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างที่บอกนะว่าเห็นที่เคาน์เตอร์ที่ EVEANDBOY แล้วถ้าเกิดใครบอกว่างบประมาณยังไม่ถึงอยากจะลองฟองน้ำหน้าตาแบบนี้ แต่เราไม่ได้บอกว่ามันเป็นการแบบ replace ซึ่งกันและกันนะ แต่คือหมายถึงว่าถ้าเกิดอยากลองหัดใช้ฟองน้ำหน้าตาแบบนี้แล้วยังไม่เสียเงินมากก็ไปลองเล่นที่ EVEANDBOY ดูก็แล้วกัน Revlon Photo Ready Instafix เราลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงแป้งฝุ่นแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเขียนคิ้วกันต่อ เฮ้โอเค เดี๋ยว ที่เราจะบอกไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเขียนคิ้วกัน ก็คือเราอยากจะลงคนนี้ทิ้งไว้ก่อนนะคะ อันนี้มันจะมาเป็นแบบงานกล่องที่น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Reme นะคะ ถ้าเกิดมึงไปอ่านไม่ผิดนะ คงไม่ใช่ Remy หรอกนะคือเขามาเป็นความสนุกก็คือว่าคุณสามารถที่จะ custom palette ของคุณได้เองค่ะ ว่าเขาจะมีเป็นกล่อง eyeshadow มาให้อันนี้นะคะ 4 ช่อง แล้วคุณก็จะได้ eyeshadow จิ๋วๆมาเลือกซื้อเอาเองมา แล้วก็มา custom palette เอาได้นะคะ อันนี้โมเมก็ทำ palette ของตัวเองขึ้นมาให้มันมีทั้ง งาน matte แล้วก็งาน shimmer รวมตัวกันอยู่นะคะ แล้วก็ในกล่องนั้นมันจะมี eye primer มาให้ด้วยนะคะ ก็ชื่อว่า Bonding Eyeshadow Primer นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าจะผสมคุณคนนี้เข้าไปด้วย เดี๋ยวอาจจะใช้แบบสีดงสีดำหรือว่าสีน้ำตาลเข้มที่เราไม่มีใน palette นี้เข้ามา ทำให้มันดูแบบชัดขึ้น อันนี้คือ Revolution Makeup Revolution London นะคะ เป็นeyeshadow palette ยิ่งใหญ่เอะอะอลังการมากเลยนะคะ อันนี้ชื่อ Affirmation ก็จะเป็นสีที่มีทั้งการผสมตัวของทั้งสี ค่อนข้างจะเน้นมาทาง cool tone มากกว่านะคะ เป็นแบบเป็นเหมือน neutral palette palette สีกลางๆ อาจจะมีสีโดดๆ มาบ้างสีฟ้าสีม่วงอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นกลุ่มคุมโทนให้ค่อนข้างจะเป็นสีโทนเย็น พอสมควรเขามีหลายสีอยู่นะคะ ถ้าเมื่อกี้ไปดูเห็นเดินๆในร้านก็น่าจะพอเห็นอยู่เนาะว่านางมีหลายสีมากเหมือนกัน ก็ที่บอกเพราะว่าจะลง primer ไว้ก่อน อยากให้ primer มันเซ็ตตัวนิดนึง เพราะว่า primer ค่อนข้างเหลว จะไม่ได้เป็นเนื้อครีมเหมือนอันที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆ ก็เลยอยากจะให้เขาเซ็ตสักแป๊บแต่มันก็ลื่นไปเลยนะ คือไม่ได้หมายความว่าแบบความเหลวของมันมันจะทำให้แห้งช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าหลังๆมาเนี้ยถ้าลง primer ทิ้งไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งให้มันเซ็ตตัวอยู่บนเปลือกตาค่ะ มันจะทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ ก็เลยลงก่อนแล้วก็จะไปเขียนคิ้วกัน จริงๆแล้วคิ้วเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเชื่อถือในความเป็น Coslook นะคุณก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่ ตอนนี้เขาก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ตัวที่ใช้กันอยู่บ่อยๆ ตอนแรกเลยที่ขายดีมากๆก็คือ Slim Brow Pencil นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นดินสอที่เป็นมาในลักษณะดินสอลื่นๆ ธรรมดานะคะ จะค่อนข้างเขียนลื่นหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นสี Deep Brown เดี๋ยวเราจะขอใช้คุณคนที่เราถนัดก็แล้วกันนะ เพราะเราไม่อยากได้คิ้วแบบที่มันชัดขนาดนี้เราขอคิ้วแบบ soft นิดนึง เดี๋ยวเราจะเอาสีน้ำตาลเข้มเนี่ยอันนี้มาเติมคิ้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันยังแบบมีช่องว่างมีโน่นนั่นนี่อยู่อยากได้แบบฝุ่นนิดนึง ก็จะใช้สีนี้นะคะ เราจะเริ่มจากเราจำเบอร์ไม่ค่อยได้นะจริงๆเขาจะมีเบอร์อยู่แต่จำได้ว่าสีเนื้อเนี่ยคือเบอร์1ที่เหลือนี่แบบดาวงงดาวพูดเลย เนื้อค่อนข้างแป้งนิดนึงนะคะ คือมันจะไม่ได้แบบแลดูเป็นการแบบนุ่มเป็น velvet เหมือนที่เราเคยเจอกับ eyeshadow ที่เราใช้อยู่ pigment ดีไหมเราว่า pigment โอเคนะ คือสีแบบค่อนข้างจะละมุนอะเกลี่ยง่ายไม่เป็นก้อน แต่แค่ว่ามันไม่ได้ soft เท่าความรู้สึกของแบบ eyeshadow soft ๆที่เรามักจะเจออยู่บ่อยๆ ที่เราแอบปลื้มในช่วงหลังๆที่ผ่านมา แต่โดยสนนราคาแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว อันนี้ก็คุยกันตรงๆตามสไตล์ความเป็น Paplearn เนาะว่าเนื้อมันเป็นยังไงไม่ได้แบบเอามาแล้วก็บอกโอ้โห มัน แต่ใช้ได้ไหมใช้ได้จริงแล้วก็ใช้ได้ง่าย คือไม่ได้เกลี่ยยากและทำให้ชีวิตยุ่งยากจนเกินไป เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเดิมค่ะ จะทำให้ดูว่าไม่ว่าอยู่ในระดับราคาไหน เราก็สามารถแต่งลุคที่ใกล้เคียงกันได้ เราจะใช้สีน้ำตาลอันนี้นะคะ มาเป็นสี transition color ตรงกลาง อันนี้จะเป็นน้ำตาลแบบอมเทาหน่อย เราคิดว่าเราจะใช้สีนี้ดีกว่า เพราะว่าสีนี้น่าจะดูอ่อนหวานสวยงามเกินไปเกินกว่าความเป็น Paplearn แล้วก็จะใช้นิ้วมือในการฟาดสีน้ำตาลอมเขียวนี่ลงไปอย่างเป็นตัวเอง Revolution นะคะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เรามีแบบสีอื่นๆ แอบอยู่ตรงนี้มากมายนะคะ เราคิดว่าเราเห็นแล้วเราจะใช้สีน้ำตาลที่เราเขียนคิ้วเมื่อตะกี้นี้ เราแอบชอบพี่คนนี้จังเลยอะนางมีความแบบเทาๆ แล้วมี shimmer แต่มันจะแดดูหนักไปหน่อยดีกว่าใจเย็นๆเบามือนะกิฟก็เลยจะใช้คุณคนนี้นะคะ ในการสร้างเบ้าตาที่ชัดเจนเอะอะ ขอฟาดหัวตาด้วยสีวิงวิงต่างๆหน่อยดีกว่า รู้สึกว่ามีความค่อนข้างเข้ม เราว่าถ้าเทียบกันแล้วนะ เราชอบเนื้อ eyeshadow ของคุณคนนี้มากกว่าคุณคนนี้นะ แต่ว่าโอเคสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะได้พวกสีเยอะๆ ชอบ palette ที่มันรู้สึกแบบได้มาแล้วแบบมีทุกสีเลยอะไรเงี้ย ก็อาจจะชอบ palette ใหญ่ๆหน่อย แต่เราคิดว่าในชีวิตจริงของผู้หญิงส่วนใหญ่อะการมี palette ที่มันเข้าใจง่ายๆทำได้จริงๆ ประมาณสัก 3-4 สีเนี่ย น่าจะชีวิตโอเคกว่า เราก็เลยเดี๋ยวเราจะใช้สีอ่อนอันนี้นะคะ มาฟาดหัวตาเบาๆ เพื่อให้มันดูแบบตื่น ตื่นเถิด ก็ไล่ขึ้นไปตรงประมาณตรงนี้ด้วยเลยแล้วกัน โคนขนตาล่างก็สีน้ำตาลอันเดิมนี่แหละ เราจะใช้ liner นะคะ คือ liner อันนี้เขามาเป็นแพ็กเกจคู่กันนะคะ เหมือนอาจจะเคยที่เห็นเราหยิบเมื่อกี้นี้นะ ของ Cosluxe เนี่ยมันจะมาเป็น Code Black Super Matte สำหรับเป็น Liquid Liner 1 อัน แล้วก็จะมี Auto Pencil Eyeliner นะคะ อีก 1 อันมาด้วยกัน ก็จะเป็นสีดำด้วยกันทั้งคู่นะคะ แบบ หมุนกับแบบ Liquid เดี๋ยวเราจะใช้ Liquid กับข้างบน แล้วก็อันที่เป็นหมุนหมุนนี้กับข้างล่าง อันนี้เขาจะเป็น Special สำหรับ EVEANDBOY เท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ ปกติเขาจะต้องถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยต้องซื้อแยกกัน ค่ะ อันนี้ต้องรอแห้งนิดนึงนะ สังเกตว่าแค่กระพริบตานิดเดียวถ้ายังไม่เซ็ตตัว มันจะเลอะข้างล่างแล้วนะ นิดนึง แต่คือเขาแห้งแล้วเขาแห้งสนิทนะ แต่แค่ว่าจังหวะที่ก่อนจะแห้งแล้วถ้าคุณแบบไปยีตากระพริบตาหรือเขียนชิดโคนขนตาด้านในมากๆอย่างเงี้ยค่ะ มีความเสี่ยงจะเลอะได้สูงนะคะ แต่ถ้ารอแห้งแล้วนางก็แห้งดีไม่มีปัญหาอะไรแต่คนเราเนาะจังหวะเขียนตามันก็มีจักจี้กระพริบตาบ้างอะไรบ้างนะ เดี๋ยวดัดขนตาแล้วจะกลับมาปัดขนตากันนะคะ อันนี้ก็เป็น special package เหมือนกันที่เขาขายอยู่ที่ EVEANDBOY นะคะ ก็คือ Touch in Sol นั่นเองเราเคยเล่นกับแบรนด์นี้แล้วนะคะ อันนี้เป็นมาสคาร่า2อันที่มาด้วยกันขายมาด้วยกันเป็นกล่อง Stretch Lash Effect ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Fiber Lengthening ก็แล้วแต่ชอบจริงๆ เราชอบพี่คนนี้ เพราะเราเป็นคนไม่ค่อยถูกกับงานไฟเบอร์เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบเป็นคนอยากลองมาสคาร่าหลาย ๆ อัน หรือถ้าเป็นคนที่ชอบใช้มาสคาร่ามากกว่า 1 อันอย่างเราบางทีมันจะมีงานแบบว่าขอหนาก่อนเสร็จแล้วก็ต่อออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ยใน formula ต่างๆ ก็เป็นแพ็กเกจในไซส์ขนาดพกพาที่น่ารักดี ปกติมันจะมาในอันแบบใหญ่หน่อยนะคะ แน่นอนว่าถ้าจะคัดเบ้ามาขนาดนี้แล้วขนตามีเพียงเท่านี้ชนีคงไม่ complete อย่างหนึ่งที่เราเห็นที่เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ บนชั้น 2 ของ EVEANDBOY ก็คือกาวติดขนตาที่มีให้เลือกหลายแบรนด์มาก มีทั้ง DUP ที่เราชอบใช้ใช่ไหมกาวติดขนตาญี่ปุ่น มีกาวดูโอก็มีกาวดูโอเหมือนจะอยู่วางอยู่กับตรงละแวก Revolution เคาน์เตอร์ของ Revolution จะไม่ได้อยู่ตรงชั้นขนตาข้างบนนะคะ ก็ไปลองหากันดูก็แล้วกันว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไงนะคะ Contour นะคะก็เป็นอันที่เราเลือกมานั่นเองนะคะ ชอบชื่อมากเลย Jizzle Cheeks Jizzle Manizzle ฟังดูแล้วนึกถึง Snoop Doggy Dogg Snoop for Jizzle Manizzle คือโอเคเขาอะมี2สีด้วยกัน อย่างที่เราหยิบให้ดูเนาะ อันนี้คือจะเป็นสี light นะคะ แล้วก็จะมีอีกอันที่เป็น packaging สีน้ำตาลหน่อย อันนั้นก็จะเป็นสีเข้มขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดใครผิวเข้มไปกว่านั้น แล้วยังอยากจะสร้างโครงหน้าให้กับตัวเองเนี่ย ก็สามารถที่จะเลือกสีเข้มขึ้นไปได้อีก อันนี้เขาก็จะมีวิธีมาให้ง่ายๆด้วยนะ ว่าอะลง light ตรงไหนลง อันนี้เป็นเหมือน bronzer แต่เรารู้สึกว่าสี bronzer ค่อนข้างจะมีความแดงอยู่พอสมควร เราอาจจะไม่ได้ใช้เขามากนัก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสี dark brown นะคะ ที่จะเอาไว้จัดรูปหน้า แนะนำว่าให้เบามือมากๆ เพราะว่ามันเข้มเหมือนกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นขวานฟ้าไม่เล่นนะคะ เราจะใช้สีเข้มเนี่ยแหละ dark brown ปัดแก้มนะคะ มีของน่าสนใจที่ อยากจะให้ลองเล่นกันดูนะคะ สีที่เลือกมาจริงๆเขามีหลายสีเท่าที่จำได้เหมือนจะมี4สีนะตอนนี้ที่เห็นอยู่แต่ว่าสีที่เราคิดว่าน่าจะง่ายแล้วก็หญิงไทยทำได้เนี่ยสำหรับใครที่ชอบสาย nude nude นะคะก็จะมีสีนี้ที่ชื่อว่า Gospel Oak หรือว่าเบอร์ 04 นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Marble Arch นะคะ03 นะคะ 03 แล้วก็ 04 ก็จะเป็นสีแบบอันนึงจะเป็นออกชมพูอมส้ม ส่วนอีกอันก็จะเป็นสีชมพูเลย เดี๋ยวเราจะปัดชมพูอมส้มเนี่ยในส่วนปกติที่เราทำเวลาเราอยากให้มันเห็นชัดนิดนึงก็คือจะสีที่นูดนูดหน่อยบริเวณแบบยาวเข้ามาแบบนี้เพื่อสร้างโครงหน้า แล้วก็จะใส่สีพ็อปที่เป็นสีชมพูอ่อนเข้าไป เพื่อให้มันดูแบบ มากยิ่งขึ้น มันจะ matte นะ แต่ว่าในสีเหมือนมันจะมีสีที่เป็นสี shimmer อยู่ด้วยนะคะเราไม่แน่ใจว่าคุณคนนั้นเขาชื่ออะไรก็ ไปลองดูกันแล้วก็แล้วกัน ไม่ได้ pigmented เกินไป คืออาจจะต้องบิวประมาณสัก 2 ทีหรือ 3 ทีในจังหวะที่ไม่ได้เป็นการฝนหนักๆนะคะ แต่คือเหมือนแบบเราปกติเวลาเราทาแก้มเราก็จะไม่ใช่ลักษณะการฝนขึ้นมาทีเดียวแล้วฟาดอยู่แล้วอะ่ะ ก็อยู่ในจังหวะที่เพิ่มได้แล้วก็เกลี่ยง่ายดี บางทีอ่ะการที่มันมีสี pigment เยอะเกินไปสำหรับผลิตภัณฑ์บางอย่าง อย่างเช่นแก้มอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า contour มันควบคุมลำบาก ถ้าเกิดใครเป็นคนที่หนักมืออยู่แล้ว เวลาแต่งหน้าชอบแบบลงเยอะๆหนักๆอะไรเงี้ย บางทีก็จะดูตกใจมากกว่าจะสวย แล้วก็จะมาใช้คุณคนนี้ คุณคนนี้แบบแอบเยอะ ปัดขึ้นมาได้เยอะกว่า หน้าแก้มเนาะ สีปาก เดี๋ยวขอเขียนขอบปากนิดนึงก่อนละกัน เพราะว่าอยากได้ขอบปากที่เหมือนแบบใหญ่นิดนึงอ่ะ วันนี้อยากได้แบบงานปากตุ๋ยนิดๆ จะใช้ lip liner ของ Jordana นะคะ สีเบอร์ 17 Bare Blush ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรดินสอแบบ traditional อะ lip liner แบบรุ่น OG เรียกว่าแบบว่าคือแบบมีมานานแล้วดินสอเหลาอะไรเงี้ยเมื่อเดี๋ยวนี้ lip liner มันชอบเป็นงานแบบดินสอหมุนอะไรต่างๆ ซื้อกบค่ะ ไปค่ะ คือต่อให้อยากได้ปากตุ๋ยก็ตามอ่ะ ไม่แนะนำให้เขียนแบบออกมาเลยขอบจนกลายเป็นเหมือนแบบฉีกปากแล้วแบบเบิร์นนะ นี้ไม่เอานะ คือเส้นขอบปากของคนเราอ่ะเหมือนเคยอธิบายแล้วนิดนึงค่ะว่ามันจะมีแบบ ถ้าอยากให้มันเล็กหน่อยก็เขียนที่ด้านชิดด้านในหน่อย ส่วนบางทีมันก็แบบอ่ะเกินจากด้านนอกออกไปนิดนึง แต่ไม่ใช่แบบเริ่มใหม่มาเริ่มตรงนี้แล้วแบบวาดออกมาข้างนอกจน บางทีของบางอย่างมันก็หลอกไม่ได้เนาะกิฟเนาะ texture มันเป็นสิ่งที่หลอกไม่ได้นะลูก lipstick นะคะ เดี๋ยวสวอชให้ดู 2 สีที่เราคิดว่าน่าจะเป็นสีที่หญิงไทยกรีดร้องก้องกังวานบานตะไทย เป็น matte lipstick เลยนะ อันนี้ 03 Covent Garden Camden นี่สีเบอร์ 4 นะคะ ก็ถ้าเกิดเทียบกันจริงๆ ผู้ชายที่ชมอยู่ตอนนี้โดนชะนีบังคับนะคะ จะบอกว่าอีบ้ามันเหมือนกันนะคะสำหรับมีอย่างเราและตากล้องผู้ชายที่ชื่อบิว ซึ่งเห็นทุกอย่างไม่เหมือนกันไปแล้วเพราะอยู่กับพวกเรามากเกินไป ตอนนี้เริ่มถือกระเป๋าหน้าตาคล้ายๆเราแล้ว จะบอกว่าไม่เหมือนครับ อันนี้ออกดูมอวี่กว่า <laughs> เริ่มเข้าใจศัพท์ด้วยนะกลัวไปอีก ไม่เพราะว่าอันนี้นะคะมันจะเป็นแบบชมพูนูดที่มีความแบบเป็น cool tone กว่า มันจะมีแบบตุ่นๆ มีสีม่วงสีอะไรเงี้ยผสมอยู่ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบ ชมพูมีส้มแอบอยู่ อีกอันนึงที่เป็นบอกว่าลักษณะเหมือน liquid lipstick นะคะเขาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะแห้งไปนะคะ ก็มันจะไม่ได้มีความแบบมันความชุ่มอะไร อันนี้เบอร์ 3 นะคะ มาในโทนสีที่อะไรคะ เหมือนกันค่ะ จริงแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทาพี่คนนี้แหละไม่หรอกเดี๋ยวป่วย เอาคุณคนนี้แล้วกัน คือตอนแรกก่อนที่จะแบบเจอกันแล้วไปเลือกของหรือไปอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ หรือมีการพูดคุยกันในช่วงแรกก่อนถ่ายคลิปเนี่ย เห็นจำนวนปริมาณ lipstick ที่เขาบอกว่า exclusive ที่ EVEANDBOY แล้วยืนแบบ ปากมีอันเดียว ตอนสวอตอะทำยังไง ข้อมือถึงข้อศอกค่ะ ไปค่ะ ชอบคุณคนไหนมากกว่ากันแล้ว ปัญหาคือคุณคนนี้เบอร์อะไรวะ <laughs> ลองไงคะ เอามาเทียบใหม่ เอาไม่ใช่ เอาเอ๊ะ เอาเอ๊ะ อย่างนี้ไปมาค่ะ ความรู้สึก creamy แต่ให้สีที่ชัดเจน มีกลิ่นของความเป็น lipstick จะไม่ได้เป็นกลิ่นสังเคราะห์ที่แบบเดี๋ยวนี้ lipstick จะชอบมีกลิ่นแบบลาดูวานิลลานิดนึงนู่นนั่นนี่ผลไม้ fruity whatever อันนี้เป็นกลิ่น lipstick เลยนะคะ ถ้าเกิดใครกลัวหรือไม่ชอบหรือต้องการแบบกลิ่นที่เป็นกลิ่นสังเคราะห์มากไปกว่านี้ก็อาจจะต้องไปลองดูแล้วกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับมันบ้าง แต่ว่าเราว่าเนื้อสีโอเค แล้วก็เมื่อกี้เราลงลิปมันเอาไว้ มันก็เลยทาแล้วก็ได้จังหวะที่กำลังพอดีโอเค ถ้ามาทาลิปมันก่อนหน้า เรารู้สึกว่ามันจะทำให้ตัวลิปเองมันอาจจะไม่ได้ซึมลงไปตามร่องปากได้ดีขนาดนี้ เพราะบางทีเวลาเราทาลิปมันเราจะเหมือนมีฟิล์มเคลือบอยู่บนปากใช่ปะแล้วเวลาทา lipstick แบบใกล้ๆกันติดๆกันเลยอ่ะ มันจะทำให้เหมือนแบบ lipstick ไม่ smooth อ่ะ แนะนำว่าให้ทาลิปมันเสียตั้งแต่ก่อนลง base ลงอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วพอปากชุ่มชื้นดีปั๊บ มันจะทา matte lipstick ได้เนียนอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเลย แล้วก็มันก็เติมบริเวณร่องปากเราได้ดีพอสมควร ไม่ได้แบบลอยๆอยู่ข้างบนแล้วเห็นแบบช่องอะนะ แต่ถ้าอยากได้ความชัวร์ก็เอานิ้วมือ blend หลังจากที่ทาจากแท่งอีกนิดนึงก็แล้วกัน มันจะได้ดูเป็นปากเรามากกว่าที่จะเห็น lipstick ลอยอยู่ข้างบน และนี่ก็เป็นลุคที่เสร็จแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ Exclusive มีขายใน EVEANDBOY เป็นส่วนใหญ่อาจจะมีบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะเคยเห็นกันอยู่บ้าง แต่ว่าเขาก็จะมี Special Package นู่นนั่นนี่ที่เป็นแบบชุดเก๋ๆที่ขายเฉพาะใน EVEANDBOY นะคะ ก็อย่างที่เคยบอกกันว่าเมคอัพเนี่ยนะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องมีทุกอย่างเหมือนที่ Paplearn มีก็ได้นะคะ จริงๆแล้วมันมีของ affordable ดีๆ มากมายที่ในระดับราคาที่แบบสบายกระเป๋ามากขึ้นนะคะ อย่างใน EVEANDBOY ก็ไปลองเดินเล่นกันดู แล้วก็ลอง swatch ลองทาลองอะไรกันดูให้มันแบบเจอของที่ถูกและดีมีในโลกนะคะ ที่นั่นกันละกันอ้าวใครบอกไม่รู้จะไปที่ไหน EVEANDBOY คือที่ไหนมีกี่ที่มีทั้งหมด 6 สาขาตอนนี้แล้วเรียบร้อยตามด้านล่างนี้นะคะ ก็ไปลองเล่นกันดูได้ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเขาบอกว่า 1 มิถุนายนจะมีสาขาใหม่นะคะ ที่เมกะบางนาเป็น Big Flagship Store เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ รีบไปเล่นกัน อย่าลืมติดตามเขาในทุกช่องทางเขียนเหมือนกันหมดก็คือ Eve A N D and Boy นะคะ ง่ายๆเลยทุกทางเลย Instagram Facebook Line มีปัญหาปรึกษาเขาได้ ไม่ต้องไลน์มาหา Paplearn วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ ฉันเคยให้ไลน์ใครด้วยเหรอ ไม่เคยนะ ไม่ต้อง search นะ undiscover